กะเพราเจ้านี้นะคะ กะเพราราดข้าวมีหมู กระเทียม ของขายเยอะเลย อันนี้ร้านยำนะคะ
ใส่ถุงหิ้วเลย
นี่เป็นร้านขนมเค้ก ห่อหมกก็น่ากินห่อหมกใบยอกะหล่ำปีโหระพา
ห่อหมกไหมคะ10 บาทร้อนๆขึ้นใหม่ๆเลยจ้า
เอาอย่างละหนึ่งค่ะ
3 อย่างนะคะ
ค่ะ วันนี้คนน้อยมากๆเลยตลาดนัด คนไม่เยอะ ที่นี่เป็นตลาดนัดนะคะ จะวางขายตลาดนี้ก็คือทุกวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ ที่ตลาดท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ข้ามฝั่งไปปากน้ำนะคะ ดูเขาบีบลูกชิ้น บีบลูกชิ้นกันสดๆเลย มีต้ม
แยกพริกนะคะ
ตอนนี้ปรุงไปแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะ
ไหนไหมกลางๆอยู่
ต้มตีนไก่
ปรุงกลางๆไว้
กลางๆอยู่ครับผม
ได้ไหม
เยอะเลย
นะครับประมาณนี้อยู่ เพราะว่าเราถ้าเกิดลูกค้าสั่งรสจัดแล้วก็สั่งเพิ่มไง
ค่ะ
กับข้าว
ข้าวเหนียวดำถั่วดำขายราคาเดิม10 บาท 10 บาท
มีองุ่น
ชิ้นละ15 3ชิ้น40ครับผม ร้อนๆเลย
มีหมูสะเต๊ะ เอาอะไรอ่ะ กะเพราเจ้านี้นะคะ กะเพราราดข้าวมีหมู กระเทียม ของขายเยอะเลย อันนี้ร้านยำนะคะ
ใส่ถุงหิ้วเลย
นี่เป็นร้านขนมเค้ก ห่อหมกก็น่ากินห่อหมกใบยอกะหล่ำปีโหระพา
ห่อหมกไหมคะ10 บาทร้อนๆขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ
เอาอย่างละหนึ่งค่ะ
3 อย่างนะคะ
ค่ะ มีลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นหมู นี่ฟูฟูนี่ เอาไหมเนี่ย ซูชิ น่ากินเนาะ วันนี้คนน้อยของน้อยด้วย ขาหมูก็มีเอาเปล่า มีร้านต้มเนื้อ ต้มเครื่องในขายเป็นขีดนะ
ขีดละ40ครับ ถ้าปัญหาขีดละ40นะครับ ในกระมัง
ร้านกับข้าว กินอะไรดี ผักชีต้นหอมกับตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพราใบแมงลัก ผักบุ้งผักกระเฉดเยอะแยะนะคะ ยอดฟักทองคะน้าก็มี มีชะอม มีสายบัวกะหล่ำปี ผักกาดขาวหัวไชเท้า ถั่วฝักยาวแตงกวามะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือพวงแครอท
บอกนะครับ
มีต้ม
ตอนนี้ปรุงไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
ได้ไหมกลางๆอยู่
ต้มตีนไก่
ปรุงกลางๆไว้
กลางๆอยู่ครับผม
ได้ไหม
เยอะแยะเลย
นะครับประมาณนี้อยู่ เพราะว่าเราถ้าเกิดลูกค้าสั่งรสจัดแล้วก็ตักเพิ่มไงว่าไงจ๊ะ
3 อย่าง 60เหรอ
จ้าอย่างเดียว60นะถ้าซื้ออย่างเดียวขาดทุนนะ
<laughs> เอาตักให้3ถุง
เอาซุปเปอร์3ถุง
บ้านละถุง
รสจัดก่อนนะครับผม
บ้านละถุง บ้านละถุง
<laughs> ซื้อไปฝากนะ
น่ากินมากเลยพองๆเพราะเอาขึ้นจากกระทะ ทอดมันพองๆ
5 บาทร้อนๆเลยนะจ๊ะ
โอ้ น่ากินเนาะ ลูกชิ้นปลากายไตปลา แกงเขียวหวาน เอาป่ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
หวานปลากายเขียวหวานไก่ค่ะแกงหมูไตปลาค่ะ
ไตปลา
อีกถุงหนึ่งก็อีกถุงหนึ่งขอพริกเพิ่ม
ยำปลาดุกฟู อร่อยนะเจ้าเนี้ย เอาเปล่า หรือจะเอานี่ สลัด มีสลัดโลด้วยนะ นอกจากจะมีของกินแล้วก็มีของใช้ ขนมเค้ก3 ชิ้น 100ยำ น่ากินเนาะ มันมะม่วงหิมพานต์ อันนั้นเป็นรวม น้ำพริกกะปิผักต้ม ผักลวก มีไข่ชะอมด้วย น่ากิน ที่นี่เป็นตลาดนัดนะคะ จะวางขายตลาดนี้ก็คือทุกวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ ที่ตลาดท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ข้ามฝั่งไปปากน้ำนะคะ ดูเขาบีบลูกชิ้น บีบลูกชิ้นกันสดๆเลย บีบลูกชิ้นกันสดๆเลย เอาลูกชิ้น4ไม้ค่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งออกตัวเดิมเลยออกเลขที่บ้านอีกแล้ว เวลาซื้อไม่ออก
น้ำอ้อย เอาแก้วเล็กค่ะ วันนี้คนน้อยมากๆเลยตลาดนัด คนไม่เยอะ